พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 84 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 5 บันทึกว่า ความสุขเป็นของบุคคลที่อาศัยในพระนิเวศของพระองค์ เขาร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เสมอ ความสุขเป็นของบุคคลที่กำลังของเขาอยู่ในพระองค์ คือคนที่ในใจของเขาเป็นทางหลวงไปซิโยน ข้อคิดจากพระวจนะ ความสุขเป็นของผู้ใด 1. ผู้ที่อาศัยในพระนิเวศของพระเจ้า ใจกายของเขาเป็นที่ประทับของพระองค์ 2. ผู้ที่สรรเสริญพระนามของพระเจ้าเสมอ สิ่งนี้นำความชื่นชมยินดีและสันติสุขจากภายใน 3. ผู้ที่กำลังของเขาอยู่ในพระเจ้า เขาพึ่งพาพระเจ้าเสมอ 4. ผู้ที่ชีวิตของเขาเป็นทางนำผู้คนไปถึงพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ